Kaqlawq dae dae tuv banq cawq, uibanq tuv tuv-aer tuv banq cawq, dawqkawq kawq kawq-aer tuv banq cawq ma, aqcir caer caer yeur yeur-aer tuv banq cawq.
สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับผม o go play นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูการกู้ชีพเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเป็นของโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงนะครับ เขาได้มาให้การฝึกอบรมให้เรานะครับ เพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังจะตาย คนที่กำลังแบบหมดสติเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับ การอบรมอยู่ทางนู้นนี่เองนะครับ
อ่ะ โอเค พร้อมเนาะ มาเนาะ ประเมินตั้งแต่สถานการณ์ครับ หนึ่ง สอง สาม
ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส ปืนไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัยค่ะ
อ่ะ โอเค นั่งครับ ประเมินความรู้สึกตัว
คน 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 คน
หาไปตี๋เปิ้นเอง รู้สึกตัวไหมครับ ไม่รู้สึกตัว ร้องขอความช่วยเหลือครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนหมดสติไม่รู้สึกตัว ขอโทรเรียกรถพยาบาลพร้อมเครื่อง AED ด้วยค่ะ
โอเค ประเมินชีพจร พร้อมกับดูการหายใจนะครับ
หนึ่ง สอง
นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่มีชีพจร
เป๋นเก้าพุ้นละ ไม่มีชีพจร เริ่ม CPR อ้าว ย่อ เออ สุมาเด้อ ลืมเปิด AED มาถึงครับเพื่อน เข้าเลยครับ เข้าก่อนนะ คุณปั้มปั้มไปครับ ความเร็วคงที่เด้อ สมมุติเปิดเครื่อง บ่ต้องเปิดแต๊นะ มันจะ
แปะแผ่นบริเวณหน้าอกเปลือยของผู้ป่วยตามรูป เปียกทั่วแผ่นแปะบริเวณที่มีไฟกระพริบ
ไปล่ะ
แตะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย
มีคนยังบัดตันเด้อเดี๋ยวรอกำ
สู้ๆหมอ
ไปหรือยัง เหลือมคนเหลือมคน
กำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย
ทุกคนชูมือขึ้นกางแขนออกครับ ไม่ต้องหอยหางล่ำ
แนะนำให้ทำการช็อก
ใครกดครับ
กำลังชาร์จ
เตือน
อยู่ห่างจากผู้ป่วย
ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอย
ชาร์จพร้อมกดปุ่มช็อคสีส้มเดี๋ยวนี้
นับนะ1 2 3กด ตึ๊บ
ช็อกแล้ว
ปิด เนาะช็อกแล้วต่อไป
เริ่มกดหน้าอกต่อทันที
คนกดนะครับเป็นคนเปลี่ยน คนที่กดช็อกนะครับ มาเปลี่ยนเปลือกจริงๆคนกดต้องเป็นคนเปลี่ยนนะครับ เนี่ย ปีนี้พอ
พี่ปั๊มยัง พี่ฝนคู่ใครอ่ะ อ๋อสองคนเหรอ เดี๋ยวเราดู
นี่เครื่องนี้จ้าแล้วนะ โอเค ประเมินความรู้สึกตัว ไม่มี เหมือนใจผมมาด้วยไม่รู้สึกตัวขอความช่วยเหลือครับ
ตัว169แล้วพยาบาลและชุด AED มาด้วย
โอเคต่อไป ประเมินชีพจร นับ
1 2 3 4 5 6 7 8
ไม่มีชีพจรเริ่ม CPR ต้องมาของเดียวเลยครับ AED ครับ AED เข้าเลยครับ ไม่ต้องกดเปิดแต่เด้อ แปะแผ่นครับ
แปะแผ่นบริเวณหน้าอกเปลือยของผู้ป่วยตามรูปเสียบขั้วแผ่นแปะบริเวณที่มีไฟกระพริบ แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย กำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย
อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วยครับ ชูมือขึ้น
แนะนำให้ทำการช็อก กำลังชาร์จ
เตือนครับ เตือนก่อน
อยู่ห่างจากผู้ป่วย
ตะโกน
ชาร์จพร้อมกดปุ่มช็อกสีส้มเดี๋ยวนี้
1 2 3บุบ
ช็อกแล้ว เริ่มกดหน้าอกต่อทันที
อันนี้มันเกียร์กาเส้น เอาเลย
เปลี่ยนคนปั๊มครับเปลี่ยนคนปั๊ม
เดี๋ยวผมจะลองไปปั๊มดูนะครับ
โอเคเริ่มประเมินสถานการณ์ครับ เยี่ยม นั่งครับ ประเมินความรู้สึกตัวครับ รู้สึกตัวไหม ขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วย 1 6
ประเมินชีพจรครับ
ครับเครื่อง AED
ประเมินชีพจรครับ นับ
2 3 4 5 6 7 8
ไม่มีชีพจรไม่หายใจเลิก CPR
แปะแผ่นบริเวณหน้าอกเปลือยของผู้ป่วยตามรูป เสียบขั้วแผ่นแปะบริเวณที่มีไฟกระพริบ แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย กำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย
กางแขนออก
แนะนำให้ทำการช็อก กำลังชาร์จ
เตือนครับ
อยู่ห่างจากผู้ป่วย
เตือนหรือยัง
ชาร์จพร้อมกดปุ่มช็อคสีส้มเดี๋ยวนี้
กดแล้วนะ อันนี้ไปหมดแล้วเนี่ย
คุณถอย ทุกคนถอย
ตะกี้ยังจี้อยู่เลย
เริ่มกดหน้าอกต่อทันที
เปลี่ยนคนครับ
ขอบคุณครับ
จ้า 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 พี่ ต้องฟัง ต้องฟัง
คือคุณผู้ชมมันต้องติดเครื่องนี้นะครับ ไอ้แผ่นเนี้ยที่เราซ้ายนะครับ เรานมซ้าย แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็ติดตรงที่บนเต้านมขวานะครับ ข้างบนนะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ก่อนชาร์จเนี่ยเราต้องถอยกันทุกคนนะครับ เหนื่อยไหมครับโต้ เหนื่อยนิดนึง <laughs> โอเค ตอนนี้ก็อบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะได้ความรู้ไปเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปฐมพยาบาลกู้ชีพในเบื้องต้นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมถ้าใครผู้ประสบเหตุนะลองไปทำดูได้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม